สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านครับผม คลิปนี้ผมจะพามารับรถกลับบ้านครับ เจ้านินจา นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้านินจา นะครับ อู้เพิ่นเปลี่ยนอันนี้ให้ไหมอีหลีวะ โลโก้ ตอนนั้นมันมีตำหนิอยู่นี่เลยเพิ่นเปลี่ยนอันใหม่ให้ เปลี่ยนให้ไหมอีหลีวะ ขอบคุณครับ เปลี่ยน
ไม่ถ่ายไม่ผมเลย
แอน เห็นเอาไว้ถ่ายตัวใหม่เป็นตัว3,000ใส่เปิดฟ้าหลังขึ้นบ้างโน่น ว่านะ <laughs> ให้การตีนเลยนั่นรถหรูดิ โอ้โชค ตัวสำเนียงปะ โอ้นี่เด้เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเปลี่ยนอันนี้ให้เป็นตัว2014ไอ้นั่นเลยเป็นตัวใหม่เลย2020เปลี่ยนตัวหลังให้เป็น2020ตัวใหม่ครับ
อ๋ออันก็มันเปิดว่าอะไรวะเนี่ย
ได้แต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนผานี่เห็นไหมแต่เขามันเป็นสี ยังบุเพิ่นเลยเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ให้
เป็นแต่ตัวตลก
แปลง
เปิดได้ขาวจุนปุนมันก็
ทางในเป็นสีขาวทางนอกเป็นสีดำ เอาไปแล้วไปเห็น VIP มันห่อดิ ห่อไม่เหมือนดิมุนนี่
ตัวงาม
นี่มันก็เป็นสนิมมันนี่ไหม ที่มันตอนฝนตกใส่ดิเนาะตอนจอดอยู่บ้านเนาะ โอ้ย
เยี่ยมเลย
บ่แล้ว แต่คอนี่ก็สิมันได้อันเก่าแต่คอตัวนี้ ได้อันเก่า ได้อันเดิม
เหม็นเหรอ
เหม็นยังเหม็นสี
อือ
ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ แล้ว <laughs> บางนี่ ประตูทางในสีดำมันวะ <laughs> ตัดกันนะ เป็นสีดำนะ ติดฟิล์มมืดแล้วครับฟิล์มมืดหมดเลย ข้างๆ80
ว่างามเนี่ย
ฮะ
ดำตาขาวงาม
งานเนาะ อันนี้ก็ขอกลับครับอันเดิมขอกลับบ้าน อันเดิมของแท้ครับ ข้างในประตูนี้จะเป็นสีดำ ติดฟิล์มใหม่หมดแล้ว นะครับ ก็โอเค ถือว่าโอเคนะ ฟิล์มมืดครับมืดสนิท มองไม่ทะลุ
ก็คือว่าเติมลมให้มันเลย
รอส่งรถเรียบร้อยครับ ก็ข้างหน้าก็ไม่ถือว่ามืดมากครับมองทะลุได้อยู่ เพราะว่าผมติด60ครับข้างหน้า ส่วนข้างๆ80คือบานตรงนี้คนซ้อนข้างหน้าแล้วก็คนขับ60เพราะว่าตอนกลางคืนมันถึงจะมองทะลุมากระจกบานนี้ได้ มันถึงจะไม่เนี่ยเวลาส่องเข้ามามันถึงจะไม่มืดเกินไป ถ้าเกิดเราจะติด80เลยเหมือนอันเนี้ยโอ้โหมืดไปครับ บ่มืดปานใดบ่ อ่ะ แล้วก็จะออกงาน พรุ่งนี้ตอนเย็น เอาลงวัน
กันเลย
ดันบ่ได้ เอาไหมผิดไหมบ่แน่น นี่ครับ ดำครับ เดี๋ยวไปขัดเคลือบแก้วสีแก้ว เอาไหมเพ่นไหม เพ่นไล่รถหกล้อโลโก้ที่น้องเขาเฮ็ดให้ไหม ให้ทัดจัดการให้ เพ่น
เป็นไอ้ยังขางวะ
สอแสบดากทั้งรางสอแสบดาก แล้วก็เพ้นรถก้านกล้วย ดราก้อนบอลเบนเทนแล้วก็มีเจ้า อาฟิลอยู่ข้างหลัง
งาม
งามเลยล่ะ ข้างๆไม่เพ้นแต่พอข้างหลัง
เราไปแจ้งเงี้ยสีงามไหนเลย
เขาแจ้งเปลี่ยนสีไป เพราะมันเพิ่นเฮ็ดให้เราบ่ประกันนะ เฮ็ดให้เรามั้ง เขาเปลี่ยนสี
จ่ายเงินเพิ่นเลย
นั่นแหละเดี๋ยวจะเข้าไปคุย ค่าใช้จ่ายก็ค่าใช้จ่ายวันนั้นที่ผมต่อรองฟิล์มขึ้นราคาให้เขา สุดท้ายสรุปก็คือติดฟิล์มเนี่ยทั้งคันนะครับ 4,000 บาทลามิน่า
มันจ้า
ที่แรกไปต่อขึ้น ก็คือ 7,000 ลบออก 2,300 ผมบอกว่าเหลือ 5,700 นะเย มันเหลืออยู่ 4,700 ก็เลยไปต่อลงมาวันหลังก็เลยไปต่อลงเรียบร้อยนะครับเหลือ 4,000 ไอ้ที่ลบ 2,300 ก็คือบานนี้กับบานหน้าคือเขาเคลมประกันให้ ก็เลยต้องลบออกจาก 7,000 ก็คือติดทั้งคันเนี่ย 7,000 ลามิน่านะครับ นะ ก็โอเคว่าติดฟิล์มทั้งคันเนี่ย 4,000 บาท แล้วก็ประตูบานหลังเราเพิ่ม 10,000 ซ่อมงานเดิมที่เราไปเคลมประกันชั้นหนึ่งไอ้ที่อื่นมาไว้ เขาไม่รับให้มันหมดประกันชั้นหนึ่งตัวนั้นไปผมก็เลยต้องควักกระเป๋าตัวเอง ทั้งทำสีบวกทำสีอะไรก็ 15,000นะครับเพราะว่ามันเป็นเยอะนะ ที่มันปิดประตูด้านข้างแล้วมันไม่เข้า นะครับ ก็กลายเป็นว่าเราต้องซ่อมไปประมาณ 29,000นะครับ ทำงวดนี้ก็เอาให้เสร็จเลย ถ้าบ้านหลังเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ของแท้นะโอ้โหแม่งเอ้ยถ้าไม่ใช่ของแท้เนี่ย ผมไปดูของที่เขาประกันชั้นหนึ่งให้เนี่ยไม่เอาเลยบางแบบว่าเอามือกดอย่างเงี้ย เนี่ยเอามือกดอย่างเงี้ยบุบบับบุบบับได้เลยนะครับเนี่ยอันนี้ยังแน่นนะครับ แต่ถ้าไอตัวประกันชั้นหนึ่งเอามาเนี่ยก็คือ กดเข้าไปนี่บุบแล้วก็เด้งออกมาบุบแล้วก็เด้งออกมาเลยนะครับมันบางแล้วเป็นทีนี้เวลาเราเปิดขึ้นไปมันเบาเนาะมันจะเหวี่ยงเงี้ย ผมก็เลยตัดสินใจแต่เราไม่ได้ของ ปกติเราจะไปหาซื้อตามที่เขาถอดพวกรถตู้เก่าๆที่มีชนข้างหน้าแล้วเขาเอาอะไรมาขายไม่ใช่อันนี้เบิกศูนย์นะครับ เบิกศูนย์เลยแกไปเบิกศูนย์ใหม่ให้เลยเป็นของใหม่ครับ ของแท้นะเบิกจาก โรงงานนะครับของแท้นะครับ ก็ไว้ใจได้ครับ ร้านอู่ถาวรอู่มาตรฐานขนาดนี้ครับต้องไว้ใจได้อยู่แล้วครับดู แต่ถ้าใครสนใจที่จะเอารถมา ทำสี นะครับถ้าไม่มีประกันนะก็เอามาทำได้เข้ามาติดต่อในสำนักงานนี้นะครับเบอร์โทรก็043อะไรสักอย่างเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนั้นผมก็ลืมเบอร์โทรศัพท์043 043อะไรวะ วันนั้นผมนั่นอยู่ไหม ไม่มีเบอร์โทรเลย วันนั้นผม บอกเบอร์โทรในคลิปอยู่นะ เข้ามาเลยครับอยู่ตรงข้าม กับ ร้านขายกระเบื้องอู่ถาวรบลือบลาเลย มองเข้ามาก็เห็น เส้นนี้จะไปร้อยเอ็ดเส้นนี้จะเข้าในเมือง นี่อู่ถาวรการช่าง043 722 722 262 08 063 265 2619 081 817 871 3541โอ้พูดผิดๆถูกๆเนาะ เอาเดี๋ยวผมจะไปดำเนินการเอารถออกครับ ก็จ่ายตังอะไรเรียบร้อยก็จะเอารถออก ส่วนคันนี้ถ้าจะทำจริงๆก็ต้องรอ เงินก่อน เดี๋ยวจะให้คุณพ่อถาวรนี่แกทำสีให้ใหม่ เดี๋ยวใช้ไปก่อนมันเป็นรถ ใช้งาน
เฮ็ดสีแดงไว้
เห็นสีเหลืองอีกแล้วเพราะ
สีแดงสีแดง
เต้โอ้ยพ่อบักเหลือง
เอาไปแนวหนึ่งคำแนวหนึ่ง
พ่อบักเหลืองนี่เอาสีได้ก็
สีแดง
เต้ว่ามันสีเหลือง
บอกกับวันนี้นะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็จะรับรถกลับบ้านเดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหน้าที่บ้านแล้วกันพอไปจอดบ้านแล้วมันจะเป็นยังไง จ่ายตังค์แล้วก็จะเอากลับเลย อันนี้ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด โดมินิกทอเรโต้เป็นคนรับผิดชอบครับ โดมินิกโทเลโตพี่ดอมของเรา พี่ดอมโทเลโตพี่ดอมครับ หลายคนอาจสงสัยนะว่าพี่ดอมโทเลโตคือใครก็คือ พ่อผมเองครับ <laughs> แกเป็นคนขับชนไง นะบาดแผลทุกอย่างก็มาจากแกทั้งหมดนะครับ นะแกเป็นคนทำแกก็รับผิดชอบเดี๋ยวให้ไปกดตังค์ เอามาจ่าย ผมก็จะไปดำเนินเรื่องเอารถออกนะครับ เป็นไงเถ่าแกผ่านวะ เฮ้ย <laughs> เมาสี <laughs> มื่อนั้นไปเบิ้งก็เจ้าคัดสีไหมบักเครื่องไงไหมโอ้ปวดหัวบักคักเลย สีโป้ไหม โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ